วัสดีครับผมท็อปครับผม Workgroup ครับ
ผมตั้มครับ Workgroup ครับ
ครับวันนี้เราจะมาขายของครับขาตั้งสแตนเลสสินค้ามาใหม่ครับผม
ขายอะไร มาใหม่ทำไมดูเก่าจังครับ
ครับ
เคยใช้งานแล้วนี่เคยใช้งานขายตามสภาพนะครับบอกก่อนอันนี้สูงประมาณเท่าไหร่คุณครับ
ครับ สูงโดยประมาณ180เซนครับ ข้างล่าง ด้านลึกประมาณ60เซน ด้านกว้าง ประมาณ71เซนครับ
ขาตั้งนี่มันมีสองแบบนะครับ อันนี้คือแบบธรรมดากับแบบมีล้อ ธรรมดากับมีล้อต่างกันไงคุณครับ
ฮะ ธรรมดาก็มีล้อต่างกันยังไง
ก็คือธรรมดาก็วางกับพื้นครับ มีล้อเข็นได้
ครับมีล้อก็เคลื่อนได้ครับ
ครับ
สะดวกขนย้ายใช่ไหมพี่
อันนี้มาดูข้างหลังข้างหลัง ที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ขุยนะครับ อย่าเผลอไปเป่านะ
ครับ ก็คือปรับได้ครับ
เขาต้องปรับระดับให้ดูลองปรับระดับให้ดูหน่อย
หมุนไม่ซะเยอะเลย
อะไรก็ต้องหมุนให้เยอะนะเพราะความหนาแน่น เราทำจริงไงขายจริงเราทำจริงไงอย่าไปเมค
นี่ปรับได้นะครับ
ลองสักหนึ่งกัน
อันนี้ห่างกันโลละกี่เซนครับ
ห่างกันรูละ10เซนครับ10เซนครับผม
โอเค
โอเค ขนาดทีวีที่ใช้เริ่มต้น 43 ถึง 75 นิ้ว
เริ่มต้น ถึง 75 ที่รับได้
ครับ
วัสดุนี่เป็นสแตนเลส 100% นะครับอันนี้ดูเลย น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ เพราะว่ามันต้องถ่วงกับน้ำหนักทีวี
ครับกันสนิม ครับ
ไม่เป็นสนิม
อันนี้คือวิธีถอดใช่ไหมครับ
เก็บครับ
มีแค่3ชิ้นนะครับ
เดี๋ยวเราสาธิตด้วยการเปลี่ยนเท้ากับประกอบกลับให้ดูด้วย
เห็นอยู่
แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นึงตรงล็อกเสา มันต้องล็อกเสาเอาลงกัน ขายให้แน่นเลยเดี๋ยวลองโยกโชว์ดิ
ฮะ
โหนเลยพี่
โหน
นี่ครับโหดึง หนักหนักอยู่ ลองยกให้ดู
ปอด อืม
โอ้โห
โอ้โหบอสใจเย็นครับ
ยกคนเดียวเลยครับพี่สบายสบายครับผม ไหนๆก็ยกมาแล้ว
โอเค
มา
โอเคมาดูข้างหน้าเลยครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ราคา 8,000 บาทนะครับเสานี้10ท่านแรกผมแถมอันนี้ด้วยครับล้อ
ล้อ ครับ
จะส่งฟรีกทมนะครับ ในเขตกทมเขตนนท์นิดๆอะไรเงี้ยเราโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ครับ
อันนี้เหมาะใช้งานกับงานแบบไหนครับพูดถึง
ถ้าสายอีเวนต์ก็สนุกเลยครับ
ครับ
ขนย้ายง่าย
ถ้าซื้อไปคุ้มๆครับผม
ขนย้ายง่าย
ไม่เป็นสนิมใช้ได้หลายปีครับ
แต่ถ้าสมมติไม่อยากขนย้ายอยากมีทีมติดตั้งให้
ก็ workgroup เลยครับ
นี่นะครับ Workgroup
Workgroup ครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่าเอาใส่รถเนี่ยมันเป็นยังไงมันไปได้จริงไหมรถเก๋งได้เล็กๆยาริสวีออสสบาย
ครับ
ได้หมดโอเค
เดี๋ยวสาธิตให้ดูครับผม
เดี๋ยวสาธิตให้ดูครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้วิธีขนย้ายเบื้องต้นใช่ไหมครับ
เข็นด้วย ทีวีนี่กี่นิ้วนะ43
ตัวนี้ทีวี 43 นิ้วครับ
PVC 3 นิ้ว